คลาสสิกสมัยนั้นที่ขับกันอยู่เนี่ยมีคนมีตังค์ใช้ยกขึ้นมาแบบนี้แล้วผลักไปข้างหน้ารางนี่แบบไม่มีสะดุ้งเลยนะเดิมๆนะครับผมรับรู้ได้เลยว่าทำไมมันแพงจะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนประวัติเข้าศูนย์ตลอดตกแล้วปีหนึ่งมาหมื่นกว่าโลเองนะครับ
ขับ นะคะ TOYOTA ESTIMA สองจุดสี่ G ปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นรถนำเข้าทั้งคันค่ะ โดยผู้นำเข้าอิสระด้วยนะพี่ตั้มแล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ยคือหายากแล้วใครสนใจมองหาอยู่เป็นรถครอบครัว
ครับผม ถูกต้อง
เอ็ม พี วี
เป็นรถที่คลาสสิกสมัยนั้นที่ขับกันอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่ามีคนมีตังค์ใช้
ขับไปไหนมีแต่คนมองนะคะอืม
นะ ราคาป้ายแดงนะครับเกือบสามล้านนะครับผมนี่ผมบอกงี้เลย
ใช่ค่ะ ด้านหน้าเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะณตอนนั้นคือถือว่าทันสมัยแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้
ครับผม ผ่านมาแล้วนะเก้าปีสภาพอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกัน
เรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอดู option ข้างในกัน
สติ๊กเกอร์เห็นไหมครับนี่ใสๆเลยนะครับแน่นๆแบบนี้เลยนะครับไม่ขยับเลยเห็นไหมข้างล่างข้างบนนะครับฝั่งนี้เช่นเดียวกันดูนะครับไม่มีขยับเลยด้านบนด้านล่างเจ้าของดูแลดีมากนะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด
เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคะสี
ครับแม็กสิบเจ็ดนะครับยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีกล้องให้นะคะพี่ตรงนี้จะมีกระจกเล็กๆอุ้ยเนี่ย
ดูเลยครับเนี่ย แม่ สีเรียบกริบเลยนะ
เก๋ไก่มากพี่ทรงมันแปลก
อ่า ดูเลยครับ
แล้วโครงสร้างยังดีอยู่ทุกจุดนะคะเป็นรถเดิมๆ
เนี่ย สวยงามจริงประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับนะ
มีระบบ protection jam ด้วยนะคะ ป้องกันการหนีบด้วยค่ะ
ครับ
ด้านบนนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้เนาะมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นแบบกระจกรอบด้านเลยนะ
ครับ ครับ ฝาท้ายเดิมนะครับผมรถจะสิบปีนะครับแต่ว่าสภาพแบบโอ้ดูดีมากเลยครับ
ค่ะ จริงค่ะสติ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ครับ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับนี่ครับท้ายเนี่ยเวลาเราขึ้นของนะเราก็ขึ้นแบบนี้เลยข้างหลังกว้างๆแบบนี้เลยมีแอร์ครบทุกตัวนะมีจอตรงกลางนะครับมีเด็กนั่งเราก็ยกขึ้นมานะครับ
อ่า ค่ะ
ยกขึ้นมาแบบนี้ นะดูนะกล้องมองเห็นไหม
ใช่ค่ะ
แล้วผลักไปข้างหน้า แค่นี้เอง
ค่ะ
นะเราก็จะมาวางของตรงนี้ต่อได้นะครับถ้าเรากรณีอ่า
ใช่ก็จะเป็นแอ่งให้เนาะอ่า เป็นหลุมเป็นแอ่งให้วาง
ตรงนี้มีวางของได้เยอะ
เบาะแถวที่สามพี่ตั้มเอนลงมาได้อีกนี่เอนทำให้นั่งเนี่ยไม่เมื่อยไม่ปวดนะคะ
อ่า แหม รางนี่แบบ ไม่มีสะดุ้งเลยนะคือรถไม่มีชนเลยนะเพราะถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรางพวกนี้เวลาจะไหลมามันจะติดละมันจะขัดขัดละ
ใช่ มีสะดุดใช่ไหมคะพื้นที่พรมอะไรอย่างงี้ก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่เนี่ยจริงๆเบาะแถวที่สองนะคะมันก็จะสามารถเลื่อนสไลด์นะคะ
ลองลองนี้ก็ขึ้น อ่า
หน้าหลังได้อีกเนาะอ๋อด้านข้างนี้ริมสุดจะเป็นด้านซ้ายขวาก็คือเราจะนั่งชิดประตูก็ได้
อ๋อ
หรือถ้าเราเอาเบาะสองอันนี้มาชิดกันน่ะ
ครับผม
เราจะนั่งได้สามคนนี่สวยค่ะสวย
อ่า โอเคสวยงามเดี๋ยวเราไปลองขับ TOYOTA ESTIMA คันนี้ครับ สองจุดสี่ จี ปี สิบห้า กัน อย่างแรกรับรู้ได้เลยว่าทำไมมันแพงเพราะช่วงล่างมันเงียบจริง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นี่เข้ามาแบบเงียบกิ๊บเลย
เนี่ยความนิ่มยังนิ่ม
นะช่วงล่าง แล้วก็ ของรู้สึกของเล่นเขาจะเยอะมากเลย
อ่าด้านหน้าเนี่ยนะคะ ตัวของเรือนไมล์จะอยู่เหมือนแบบลึกลงไปเลย
ครับ
อ่าเป็นเหมือนอวกาศเลยนะคะ เลขไมล์นะวิ่งมาเพียง
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลโอ้โหรถเก้าปี
วิ่งน้อยมากตกตกใช้แค่ปีละหมื่นกว่าโลเองนะ
ใช่ค่ะ คันนี้คุ้มมากนะคะ ใครที่อยากเก็บไว้สะสมก็ยังดี
ครับ
คือมันแปลกอย่างหนึ่งนิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ตั้มเขาจะมีกล่องไม้ปกติคอนโซลหน้าเนี่ยเขาก็จะมีที่เก็บของให้ใช่ไหม
ที่เก็บของเต็มหมดเลย
แค่หนึ่งข้างซ้ายมือ แต่อันเนี้ยมันเป็นสองข้าง
อะไรก็เป็นลายไม้มี multifunction สองฝั่งซ้ายข่วานะครับคือคอนโทรล
ใช มีระบบ cruise control ให้
คอนโทรลกลางก็เป็นลายไม้
วิทยุอันนี้นะคะก็นำเข้ามาด้วยเลยเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะคะเป็นแบบขั้นบันได
ครับ เกียร์ก็น่ารักนะอยู่ด้านหน้านะ
ใช่ตรงนี้ก็จะมีช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะ เป็นปลั๊กเสียบฝั่งคนขับเบาะปรับไฟฟ้าค่ะมีที่พักแขนให้
ครับ
ความพิเศษของเขาก็จะมีเรื่องของเบาะแถวที่สองนี่แหละ ที่สามารถเลื่อนสไลด์ติดกันก็ได้
ครับ
ขึ้นหน้าขึ้นหลังได้ กว้างขวาง
ครับ
คือเขาเรียกว่าจัดพื้นที่ใช้สอยเอง
แต่กว้างนะกว้างดูสึกไม่แคบไม่อะไร
นะคะ อืมใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเปิดประตูเหมือนกัน ด้านหลังก็จะมีช่องแอร์กับปุ่มควบคุมแอร์ให้ แล้วก็จะมีจอนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆดูเลยพี่
ต้องบอกงี้คันนี้นะอยู่ไม่นานจะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็คนตามหาด้วยนะคะ
นะ จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะครับแล้วที่สำคัญประวัติเข้าศูนย์ตลอดวิ่งเพียง
อืม
หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับตกแล้วปีหนึ่งมาหมื่นกว่าโลเองนะครับ
อืม
TOYOTA ESTIMA สองจุดสี่ จี
สองจุดสี่ จี ค่ะเป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะคะ
ปีสองพันสิบห้า อ่า
สีแดงวายแบบนี้เลย
ครับผมเปิดตัวของเขานะครับเกือบสามล้านวันนี้วิสาโตคาขายเพียงนะครับ
ใช่ค่ะ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อืมโอ้โห
บาท
พี่ตั้มเจ็ดแสนกว่าบาท
นะ หายไปเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะเช่นเดิมครับลูกค้าที่มีบัตรเครดิตมีบัตรวีซ่า
อืม ค่ะ
หรือมีมาสเตอร์หรือทุกอย่างครับ อีออน Easy Buy ที่ท่านใช้อยู่เกิน สิบสอง รอบบิลแล้ว หรือจะผ่อนบ้านผ่อนรถก็ได้นะครับพกบัตรประชาชนมาหาตั้มเลยนะครับมาเช็คสิทธิ์ได้เลยถ้าได้สิทธิ์ได้วงเงินไม่ต้องยื่นเอกสารเลยนะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ทันที
ค่ะ นี่
นั่งรอภายหนึ่งชั่วโมงนะครับ
โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะหรือสามารถติดต่อพี่ตั้มได้โดยตรง
ครับ หรือว่าโทรหาตั้มโดยตรงนะครับ ศูนย์ เก้าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ นะครับ
สามารถดูรถทุกคันได้อีกนะคะ นอกจากคันนี้ก็ยังมีอยู่นะ
อ่า
เกือบ สามร้อย คันอยู่ที่เว็บไซต์ดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม ค่ะ
เรามีไลฟ์สดอยู่นะครับทุกวันทุกช่วงทุกเวลานะครับชอบโปรโมชั่นนี้จังเลยแคปไปเลยครับโปรโมชั่นนี้อยู่ได้สามวันนะครับเอามาใช้สิทธิ์ได้นะครับผมถ้าเป็นสลิปเงินเดือนสามารถเอามาแลกคูปองน้ำมันวันรับรถอีก
อืมใช่ ใช่ ค่ะ
หนึ่งพัน บาทครับผม
ใช่ค่ะ และพิเศษสุดนะคะสำหรับโปรเดือนเกิดนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านค่ะ แต่ละเดือนโปรโมชั่นจะไม่เหมือนกันสำหรับท่านที่เกิดในเดือนนั้นนะคะโทรมานะ
ใช่ ครับ โทรเลยนะครับผมฉันเกิดเดือนนี้มีมีโปรโมชั่นอะไรไหม
โทรมา อ่า โปรโมชั่นพิเศษสุดๆจริงๆค่ะพี่ตั้มขาโทรมาสอบถามก่อนนะโอเคค่ะได้ที่เบอร์
อ่า ได้ ได้เลยครับผม
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะขึ้นที่อยู่ไว้ให้ตามนี้เลย
ครับผม ครับผม
นะคะ แล้วก็
และไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามเราสองคนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ